ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2025 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับคนจะทำการสรุปให้แล้วกันนะครับสำหรับสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ทั้งหมดสำหรับวันนี้นะครับคนก็มาดูเลยกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารหรือว่ามีอะไรที่เข้ามาใหม่กันบ้างนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ทั้งหมดสำหรับวันนี้นะครับเมื่อเข้าเกมมาก็จะเจอกับนี่คนหน้าตาของนักเตะแพ็คของตำนานวันพฤหัสนะครับผมและก็ตำนานที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็คือตำนานของ Spanish Attacker นั่นเองนะครับ จากนั้นก็คือเจอกับในส่วนของ login bonus นะครับวันนี้ก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับการแจกฟรีนะครับทุกคนรวมไปถึง 800 ล้านดาวน์โหลดแคมเปญนะครับวันนี้ก็รับฟรี skill training ไปนะครับประมาณนี้ครับทุกคนก็เรามาดูที่แพ็คนักเตะกันก่อนเลยแล้วกันนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่ามีแพ็คเข้ามาใหม่1แพ็คด้วยกันนะครับก็คือแพ็คของ EPIC SPANISH Attacker นะครับ นี่ครับคนก็คือมีมาทั้งหมด 3 ตำนาน 8 ไฮไลท์ด้วยกันนะครับตำนานคนแรกคือซามูเอล เอโต้นะผมตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับผมอยากได้มากๆเลยนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวคงต้องไปจัดกันอยู่แล้วนะครับสำหรับซามูเอล เอโต้นะครับมาใน Play Style ของ Goal Poacher นะครับทุกคน ต่อมาคนที่2นะครับเป็นเฟร์นันโด โมริเอนเตสนะครับผมตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าเช่นกันนะครับจากเรอัลมาดริด ก็มาใน Play Style ของ Fox in the Box นะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับก็มีใครอยากได้กันบ้างคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ คนที่ 3 เป็นโบยานเคอร์คิดครับทุกคน นี่นะครับผมเป็นเมสซี่เท้าขวานะครับมาใน Play Style ของ Prolific Winger ครับทุกคนบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ผมชอบมากๆนะครับสมัยก่อนนะครับผมที่ สมัยเป็นดาวรุ่งตอน FC บาร์เซโลนานะครับผมชอบดูมากๆเลยนะครับช่วงนั้นนะครับผมแต่เสียดายนะครับที่ยืนระยะไม่ได้นะครับทุกคนน่าเสียดายมากๆนะครับสำหรับโบยานเคอร์คิกนะครับ ก็และก็ที่เหลือนะครับนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมตามนี้เลยนะครับก็เล็งใครไว้บ้างอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับประมาณนี้ทุกคนมีเพิ่มเข้ามาแค่1แพ็คเท่านั้นนะครับสำหรับในส่วนของแพ็คนักเตะนะครับ ต่อมาคือทางฝั่งของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับสำหรับอีเวนต์การแจกฟรีนะครับทุกคนก็คือเริ่มกันที่อีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user กันก่อนเลยเลยกันนะครับ สำหรับอีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user นะครับตอนนี้คือเหลือแค่อีเวนต์เดียวเท่านั้นก็คือ อีเวนต์ของ Spanish Club นะครับที่เป็นรูปภาพของ FC Barcelona นะครับต่อมาก็คืออีเวนต์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ AI นะครับ สำหรับอีเวนต์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ AI ก็คือเป็น FC Barcelona เช่นกันนะทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เป็นทัวร์อีเวนต์ของ Spanish Club นะครับนี่ก็คือมีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเราอีเวนต์การแจกฟรีในส่วนของวันจันทร์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.